สวัสดีค่ะ วันนี้เราพบกันกับรายวิชาความงดงามของความรักนะคะ ในหน่วยที่สองนะคะ เป็นเรื่องของอารูปแบบความรักที่หลากหลายนะคะ วันนี้ก็จะมีกิจกรรมมาให้พวกเราได้ทดลองจากสถานการณ์ต่างๆที่อยู่ในความสัมพันธ์นั้นๆนะคะ รูปแบบที่เราบอกไปแล้วนะคะว่าความรักในระดับเนื้อหนังเนี่ยเราจะรู้สึกผูกพันใกล้ชิดใช่ไหมคะ เมื่อเรายิ่งใกล้ชิดเราก็ยิ่งสนิทและความสนิทนั้นบางครั้งเราก็ใช้การสื่อสารที่ตรงไปตรงมา ลืมนึกถึงใจคนฟัง ใจคนรับนะคะ แล้วเราก็จะรู้ได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมานะคะ จากสัมพันธ์นั้นเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าส่วนประกอบของความรักที่เราเจอกันอยู่ในทุกวันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความสนิทสนม ความใคร่หลง หรือว่าความผูกพัน สามสิ่งเนี้ยจะอยู่ในวัฏจักรการใช้ชีวิตของเราแน่นอนค่ะว่าความสนิทสนมเช่นความเป็นเพื่อน เช่นตัวอย่างไปกินข้าวกัน ไปร้านไหน บางทีเพื่อนเราบอกว่าอะไรก็ได้ แต่จะต่างกันกับเวลาที่เราคุยกับแฟน แฟนบอกว่าอะไรก็ได้ เห็นไหมคะ ความสนิทสนมนะคะ จะมีอยู่สองอย่าง เช่นในช่วงแรกเข้าใจรับได้ ในช่วงที่ผ่านมายังเป็นความใคร่หลงอยู่ ยังรู้สึกแบบว่าคุ้นชิน พอช่วงที่สามผูกพันไปแล้ว เริ่มเหินห่าง เริ่มไม่เข้าใจนะคะ แต่บางอย่างนะคะ ก็อาจจะปรับเปลี่ยนได้ ดังตัวอย่างสถานการณ์นะคะ อย่างเช่น เอ เนี่ยพูดกับแฟนว่า ทำไมเธอไม่รู้จักออกกำลังกายบ้างล่ะ อ่า ประโยคนี้เราได้ยินแล้วฟัง แล้วเราจะรู้สึกว่าคนฟังเนี่ยเขาคิดอะไรอยู่ คนพูดคิดอะไรอยู่ บางทีอาจจะพูดว่า เอ๊ะ โดนตำหนิอยู่ แต่เมื่อมีผู้พูดแล้วเปลี่ยนการสื่อสารเป็น ฉันอยากให้เธอออกกำลังกายบ้างนะ จะได้มีร่างกายที่แข็งแรงขึ้น เห็นไหมคะ เราก็จะรับรู้ได้ว่าคนนั้นน่ะเขาต้องการที่จะให้เราเนี่ยรักษาสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง โดยใช้คำถามที่ว่าเราลองมาออกกำลังกายด้วยกันดีไหม เห็นไหมคะ หลังจากนั้นเราก็อาจจะพูดได้ว่ากล่าวขอบคุณหรือกล่าวชมเชยเมื่อคู่สนทนาหรือแฟนของเราเนี่ยทำตาม แต่ถ้าแบบแรกแฟนเราไปบอกว่าทำไมเธอไม่รู้จักออกกำลังกายบ้าง ทำไมเธออ้วนจังเลย ทำไมเธอดำจังเลย เห็นไหมคะ แค่สถานการณ์แรกสถานการณ์เดียวก็ทำให้สิ่งที่จะเกิดขึ้นในคู่ของความสัมพันธ์นั้นเนี่ยรู้สึกกระทบได้นะคะ ตัวอย่างสถานการณ์ที่เราจะพูดถึงในชีวิตประจำวันของเรา เราจะทำสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละวันเปลี่ยนเป็นการสื่อสารเชิงบวก เพื่อให้สัมพันธภาพแล้วก็รูปแบบความรักที่เรามีต่อคู่รักของเราเนี่ยดีขึ้น โดยใช้การสื่อสารแบบ I message เราเรียกว่า การสื่อสารด้วยหลัก I message เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวนะคะ เราลองมาดูค่ะ เช่น วันนี้เรานัดทานข้าวกับแฟนนะ A ก็ถามว่าทำไมเธอถึงมาสายล่ะ พอเราฟังแล้วรู้สึกเป็นยังไงคะ หงุดหงิด อารมณ์รู้สึกไม่ดีละ อารมณ์หงุดโกรธขึ้นมาเลย แต่ถ้าเราลองเปลี่ยนสถานการณ์แบบ I message ที่เราบอกว่า ฉันเป็นห่วงที่เธอมาไม่ทัน ผู้ฟังก็จะสามารถรับรู้ความต้องการที่แท้จริงของบทสนทนานั้นได้ เห็นไหมคะ เราจะต้องมาฝึกสำรวจการสื่อสารด้วยหลัก I message กัน โดยมีใบงานให้พวกเราลองฝึกนะคะ ใบงานนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราลองเขียน ลองเปลี่ยนสถานการณ์ ลองเปลี่ยนบทสนทนานะคะ เป็นรู้สึกนะคะ เปลี่ยนเป็นฉันนะคะ การสนทนาสื่อสารเชิงบวก I message ก็จะทำให้เราทำไมคะ เข้าใจได้ดียิ่งขึ้น ตัวแรกที่วันนี้เราจะมาพูดกันนะคะ ก็คือ P people oriented เป็นการใส่ใจค่ะ แฟนของเราต้องการใส่ใจเหมือนกับที่เราใส่ใจกับคนอื่น คนรอบข้างที่เราไม่สนิท เรามักจะเกรงใจใส่ใจ แต่พอหันหน้ามาเป็นคู่รักของเราปุ๊บ เริ่มระยะความสัมพันธ์เป็นไงคะ การใส่ใจเริ่มน้อยลง การสื่อสารเมื่อใดให้มี mindset เสมอว่าคุณกำลังพูดกับคนที่มีเลือดเนื้อนะ มีชีวิต มีจิตใจนะ มีอารมณ์นะ คุณไม่ได้สื่อสารกับมือถือ เอ ไอ หรือเทคโนโลยีอย่างเดียว แต่เป็นการเข้าใจถึงความรู้สึก สัมผัสถึงคำพูด ส่งสารจากคุณไม่ว่าจะเป็นการมองเห็น การได้ยิน การรับสัมผัสทั้งหมดนั้น คุณจะส่งออกหรือการแสดงออกไปนั้น เราเรียกว่า P People Oriented ตัวที่สองค่ะ Empathy Empathy เนี่ยเป็นการเห็นใจ ไม่ใช่ว่าเห็นใจเฉยๆโดยคำพูดนะ แต่เป็นเห็นใจและเข้าใจความรู้สึกนั้นจริงๆ เข้าอกเข้าใจ เอาใจเขามาใส่ใจเรา เช่น เขาพูดแบบเนี้ย เช่น เธอไปกินข้าวกับเราไหม เธอมีเวลาว่างให้เราไหม เขาต้องการให้เราทำไมคะ ใส่ใจ เอาใจใส่ เข้าใจในมุมมองหรือสถานการณ์ที่เราสื่อสารด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเข้าใจทั้งอารมณ์ ความคิด สิ่งที่อยู่ในแววตา พฤติกรรม หรือสิ่งที่คนคนนั้นเนี่ยไม่ได้เอ่ยออกมา อย่าลืมนะคะว่าการสื่อสารนั้นน่ะมาจากวจนภาษา ภาษาพูด และอวจนภาษาก็คือสิ่งที่ไม่ใช่ภาษาพูดเช่นสายตา ท่าทาง พฤติกรรม ถ้าเราไม่พูดกับแฟน แฟนให้พูดกับเราสิบคำ เราไม่พูดกับแฟนเราสิบคำ เป็นไงคะ นั่นแหละค่ะ อวจนภาษาที่เราสังเกตเห็น เพื่อเข้าใจผู้อื่น เพื่อจัดการกับการสื่อสารนะคะ นี้ตัวที่สาม ตัว O ค่ะ Open Mind Open Mind คือเราต้องเปิดใจให้กว้างพอนะคะ เข้าใจยอมรับฟังโดยไม่ตัดสิน การฟังสำคัญมาก ยิ่งเราฟังคนอื่นมามากเท่าไหร่ เราต้องหันกลับมาฟังคนใกล้ตัวให้มากเท่านั้น ถ้าเราฟังด้วยหูเราแค่ได้ยินค่ะ แต่ถ้าเราฟังด้วยใจเราจะเปิดใจ ไม่มีทิฐิ ไม่อคติ ลดอัตรานะคะ เบรกความรู้ที่เยอะๆ เข้าใจเอาไปก่อนว่าฉันรู้ทุกอย่าง เปลี่ยนเป็นเปิดใจฟัง ทำสมองให้ว่างเปล่า พร้อมรับสารสิ่งที่ต้องการที่เขาจะสื่อสารให้คุณเข้าใจจริงๆ คุณก็จะเข้าใจเขาอย่างแท้จริงค่ะ ต่อไปนะคะ P positive หลายๆคนรู้จักคำนี้แน่นอนค่ะว่ามันเป็นการสื่อสารเชิงบวก แต่ในสถานการณ์นั้นๆ คุณสามารถทำได้ทุกวันนะคะ คือสิ่งที่ผู้สื่อสารเนี่ยจะปรับรูปแบบคำพูดหรือข้อความ สังเกตได้ไหมคะในการพิมพ์ไลน์ ผู้บริหารสั่งงาน แฟนสั่งงาน หรือเพื่อนบอก เราจะรู้สึกว่ามันเป็นคำพูดที่ไม่มีน้ำเสียงไม่มีถ้อยคำ แต่การสื่อสารเชิงบวกเช่นลงท้ายด้วยคะจ้า โอเค ได้ค่ะ มันมีน้ำเสียงออกมาในภาษากายนั้นๆนะคะ แล้วเราก็จะมีความรู้สึกเป็นบวก อยากที่จะปรับปรุง อยากจะพัฒนา อยากที่จะดำเนินการตามที่เขาขอร้อง มีความหวัง แล้วก็นำไปสู่ความคิดใหม่ๆ หรือเราเรียกว่า mindset ของเรา กรอบความคิดของเราก็เติบโตไปด้วย สร้างความรู้สึกพลังบวกต่อไปนะคะ L ค่ะ listen activity L ตัวนี้เนี่ยมีสี่ระดับการฟังของเราเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเราฟังอยู่ในระดับไหน ถ้าเราฟังแบบไม่สนใจ จะพูดก็พูดไปเถอะ พูดมาเลย คนฟังก็ได้รับสารแน่แต่ว่าไม่ได้เข้าใจ ก็คือระดับที่หนึ่งคือได้ยิน เห็นไหมคะ L ในระดับที่สอง listen เราแกล้งฟังค่ะ เราไม่ได้ตั้งใจฟังจริงๆ เขาพูดมาเลยค่ะ เราเล่นมือถืออยู่ แฟนเราพูดมาเลย เราก็ทำไมคะ เล่นเกมอยู่ อ่าเราแกล้งฟัง แต่พฤติกรรมที่เราฟังไม่ได้รับรู้ ไม่ได้เอามาไว้ในตัว ส่วนการฟังระดับที่สาม เราเลือกที่จะฟังค่ะ เลือกที่จะฟังเฉพาะสิ่งที่ตัวเองสนใจ เมื่อแฟนบอกว่าไปซื้อเสื้อผ้ากันไหม เอ้ย เราสนใจ มันเซลล์นะ วันนี้มันลดราคา เราอยากไป แต่ถ้าบอกว่า ไปออกกำลังกายกันไหม เรารู้สึกเป็นไงคะ ไม่ได้สนใจ เห็นไหมคะ เราเลือกที่จะฟังในสิ่งที่เราอยากจะฟัง มันก็จะเป็นเฉพาะหัวข้อที่เราต้องการ อันนี้เป็นการฟังในระดับที่สาม แต่ถ้าในการฟังระดับที่สี่ คือเราตั้งใจฟัง การฟังในระดับนี้จะอยู่ในผู้ฟังนะคะ ทุกๆคนนะคะ เราจะเห็นได้ว่าอย่างเช่น อย่างสถานการณ์แรกแฟนบอกว่าให้ไปออกกำลังกายด้วยกันไหม ถ้าเราตั้งใจฟังจริง เราจะมองเห็นถึงความหวังดีของเขาว่าเขาอยากให้เราเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรง แต่ถ้าเราได้ฟังแบบระดับแรกแบบที่หนึ่งก็คือ เฮ้ยว่าฉันอ้วนเหรอ อ่า ว่าฉันไม่สวยเหรอ เห็นไหมคะ ความหมายนัยยะก็จะแตกต่างกัน ดังนั้นการฟังระดับที่สี่เนี่ยต้องการที่จะสื่อสารเล่ามา แล้วก็ให้เกิดความคิดผุดในใจระหว่างการฟังว่า เออ ฉันมีความเข้าใจนะ แล้วก็มีความที่จะตั้งใจทำในสิ่งที่เธอบอกฉันสื่อสารออกมา และสุดท้ายนะคะ engage e engage เนี่ยเป็นการสร้างความผูกพัน การสร้างความผูกพันในระดับการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นความต้องการที่จะให้เกิดขึ้นจริง การสื่อสารแบบตรงไปตรงมา การสร้างความผูกพันที่กระชับชัดเจนขึ้น เช่น เธออย่าขับรถเร็วนะ อ่าเห็นไหมคะคำพูดคำพูดเดียวแต่เป็นการสร้างความผูกพันว่า ในความหมายนั้นน่ะฉันเป็นห่วงเธอฉันอยากให้เธอปลอดภัยเห็นไหมคะการสร้างความผูกพันที่ดีบางครั้งไม่จำเป็นต้องพูดแต่เป็นความห่วงใยก็ได้แต่การสื่อสารเชิงบวกจะทำให้เราเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นตัวอย่างนะคะอย่างเช่นคุณหมอนะคะดรนายแพทย์ยุทธนาเนี่ยท่านก็ได้พูดว่าการสื่อสารเชิงบวกนะคะไม่ว่าจะเป็นคู่รักคู่ความสัมพันธ์เพื่อนหรือครอบครัวด้วยกันนะคะเรามักจะใช้การฟังระดับที่หนึ่งเราไปไม่ถึงระดับที่สี่แต่ถ้าเราลองฝึกบ่อยๆนะคะจากระดับที่หนึ่งที่สองที่สามและไปจนถึงระดับที่สี่ระดับสุดท้ายครอบครัวนั้นก็จะมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นคู่ชีวิตก็จะดีขึ้นแม้กระทั่งความเป็นเพื่อนนะคะเราก็สามารถจะทำงานด้วยกันนะคะทีนี้เรามาดูค่ะว่าทำไมถึงโดดเด่นการสัมพันธ์แบบนี้มันทำให้เรามองเห็นนะคะในระดับหลักการของการฟังสี่ระดับในระดับกระบวนการของ process สี่ระดับแล้วเราสามารถที่จะตอบสนองสิ่งเหล่านั้นได้ถ้าเราค่อยๆทำไปทีละขั้นทีละขั้นสิ่งที่ดีตัวเองนะคะก็คือเราจะคลี่คลายอารมณ์ได้เราจะสามารถฟังอย่างเปิดใจเข้าใจมากขึ้นนะคะและเราก็จะฟังอย่างสุภาพให้เกียรติไม่ตัดสินไม่อคติอันนี้เป็นแนวทางเทคนิคการสื่อสารอย่างเข้าอกเข้าใจนะคะคู่รักหลายๆคู่รักที่สานสัมพันธ์ได้ดีเนี่ยเกิดจากการฟังในระดับแรกนะคะครอบครัวพ่อแม่ลูกเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นการฟังเพียงเรื่องเดียวสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับความรักในรูปแบบที่หลากหลายได้นะคะตัวอย่างกิจกรรมที่เราจะชอบทำด้วยกันได้ดีก็อย่างเช่นกิจกรรมคู่สัมพันธ์นะคะกิจกรรมปรับทัศนคติหรือแม้ว่ากิจกรรมความสัมพันธ์ในครอบครัวทำงานด้วยกันเป็นทีมรวมพลังนะคะความสัมพันธ์ในครอบครัวก็จะเกิดขึ้นถ้าเรานำไปประยุกต์ใช้นะคะ การพัฒนาความคิดเชิงบวกเช่นกันค่ะเป็นการสร้างความเป็นเลิศไม่ว่าจะเป็นด้าน effective positive thinking for excellent performance เราจะเห็นได้ว่าจากภาพนี้กระบวนการคิดเป็นสิ่งสำคัญเวลาที่เรารักใครสักคนเราไม่ค่อยใช้ความคิดนะคะเราจะใช้ความรู้สึกแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้ทั้งเหตุผลความรู้สึกอยู่ด้วยกันเราทั้งสองใช้ทั้งสองอย่างนะคะทีนี้ ในทักษะการสื่อสารที่ดีก็จะประกอบด้วยเจ็ดสีสีแรกคือเราต้องชัดเจนค่ะเคลียร์ใครบ้างคะที่ทะเลาะกับคู่รักของเราเกินหนึ่งวันถ้าเราไม่เคลียร์ให้ชัดเจนความสัมพันธ์เราก็จะแย่ลงในระดับที่สองความถูกต้องสิ่งที่คู่ของเราทำมัน correct ไหมอ่าในระดับที่สามครบถ้วนไหมมัน complete หรือเปล่าระดับที่สี่หนักแน่นมีสาระ concrete หรือไม่นะคะระดับที่ห้ากระชับระดับที่หกก็คือสมเหตุสมผลเช่นแฟนฉันซื้อรองเท้าเยอะจังเลยแต่ใส่ได้แค่วันละคู่เราก็บ่นแฟนไปแล้วเรียบร้อยแต่พอเวลาฉันซื้อเข้ามาฉันต้องออกงานหลายงานเห็นไหมคะ ความสมเหตุสมผลนะคะ ตัวอย่างระดับที่เจ็ดนะคะ มีมารยาท บางทีการเป็นคู่รักกันนะคะ เราก็ต้องให้ความเคารพให้เกียรติ มีมารยาททางสังคม เวลาเราให้เกียรติคนอื่น ย้อนมองกลับมาด้วยนะคะว่าคู่ของเราก็ต้องการที่จะได้รับสิ่งเหล่านั้นนะคะ อ่ะท้ายก่อนที่จะไปถึงการพัฒนาความสัมพันธ์ในกรอบความคิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งปันด้านอำนาจ เธอและฉันทำด้วยกันงานบ้านเห็นไหมคะ ไม่มีใครต้องทำคนเดียวใช่ไหม เราช่วยกันนะคะ หรือในเรื่องอื่นๆนะคะ เป็นความห่วงใยความใส่ใจต่างๆ ผลักดันให้ดีขึ้น บางคนเนี่ยค่ะ เป็นแม่บ้านเป็นช้างเท้าหลัง แต่ว่าเป็นคนที่ทำไมคะ ผลักดันสามีให้สามีได้เติบโต หลายๆอย่างเราเรียกว่า the developmental relationship framework นะคะ และตัวอย่างของการติดต่อสื่อสารที่ดีเข้ามาในคู่ชีวิตของเรา มันก็นำพาไปสู่การทำงานที่ดี ครอบครัวที่ดี มีความประทับใจ ความเข้าใจอันดี มีภาพพจน์ที่ดี ความสำเร็จร่วมกันหลายๆคู่นะคะ ก็จะใช้เทคนิคเหล่านี้นะคะ สิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นก็คือแน่นอนค่ะ มีสิ่งที่ดีก็ต้องมีอุปสรรคเข้ามา คำบางคำไม่ชัดเจน ก็เกิดความเข้าใจผิด คลุมเครือ คำบางคำที่ทำให้เกิดการตีความไปในทางที่ผิด ประสบการณ์เดิมที่เขามีอยู่ก็อาจจะทำให้คลาดเคลื่อนนะคะ แล้วก็สมาธิค่ะ เล่นเกมอยู่ ฟังเพลงอยู่ เธอไม่ฟังฉันเลย เห็นไหมคะ หน้าจออยู่กับมือถือ แต่หูฟังหรือเปล่า แค่นั้นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เราไม่จำเป็นต้องเป็นผู้นำของใครในชีวิตคู่ ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้นำตลอดเวลานะคะ แต่เราแค่สามารถควบคุมในสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นไปในทิศทางเดียวกันได้นะคะ อย่าทำให้ลูกน้องกลัว ถึงแม้ ถึงแม้ว่าในครอบครัวของเราจะมีสถานะที่หลากหลาย เราอาจจะติดมาจากที่ทำงาน กลับไปที่บ้าน เราจะมีความเป็นผู้นำอยู่ในตัวใช่ไหมคะ แต่เวลาที่เราอยู่กับคนรักของเราอะค่ะ เขาไม่ต้องการความเป็นผู้นำตลอดเวลา เขาอาจจะต้องการเพื่อน คู่คิดที่ดี คู่ชีวิต แค่นั้นก็พอ เราอาจจะเป็นผู้นำในบางเรื่อง แล้วก็เป็นผู้ตามในบางครั้งนะคะ จากบทเรียนนี้นะคะ ก็อยากให้นักเรียนทุกคนนะคะ ได้สรุปและแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ร่วมกันนะคะ ในกิจกรรมในใบงานที่คุณครูเตรียมไว้ให้นะคะ ก็พบกันในหน่วยที่สามต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
คัดค่ะ
กี่นาทีอะพี่
สิบห้าเป๊ะ
เออ